ปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ผมร่วง วันนี้เอิงรวบรวมเอามาให้ค่ะ เป็น 6 ปัจจัยที่ทำให้เกิดผมร่วงทั้งในผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย เพราะฉะนั้นใครที่กำลังผมร่วงอยู่ มาดูกันค่ะว่าคุณมี 1 ใน 6 สาเหตุนี้หรือเปล่า ปัจจัยที่ 1 ค่ะ ก็คือการไดเอทหรือว่าลดน้ำหนักแบบผิดวิธีนะคะ เพราะว่าอย่างที่เอิงบอกไปตั้งแต่ตอนต้นค่ะว่าเส้นผมของเรา 90% ประกอบไปด้วยโปรตีน เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณไดเอทหรือว่าลดน้ำหนักแบบผิดวิธี คิดถึงแค่แคลอรี่ ไม่ได้ดูสารอาหาร ทานโปรตีนไม่พอ ก็ส่งผลทำให้ผมร่วงค่ะ แต่หลายคนนะคะบอกว่าไม่ได้ลดน้ำหนัก แต่มีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ คือชอบทานอาหารเดิมๆ ซ้ำๆ นี่แหละค่ะ เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมร่วง เพราะว่านอกจากโปรตีนแล้ว เส้นผมของเรายังต้องการทั้งวิตามินและก็แร่ธาตุอีกหลายชนิดที่ทำให้ผมของเราแข็งแรงนะคะ อย่างเช่นไบโอติน วิตามิน B ซิงค์ สังกะสี ธาตุเหล็ก หรือว่าวิตามินดี เพราะฉะนั้นค่ะ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ลดน้ำหนัก แต่ว่าเรามีพฤติกรรมคือชอบทานอาหารเดิมๆ ซ้ำๆ นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ผมร่วงมากกว่าปกติก็ได้ค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ ฮอร์โมน เรื่องของฮอร์โมนยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ ให้เห็นภาพก็คือผมร่วงหลังคลอดค่ะ เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ที่เขาบอกกันไว้ว่าถ้าลูกจำหน้าแม่ได้ ผมแม่จะร่วง เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ แต่ว่าไม่ใช่เพราะว่าลูกจำหน้าแม่ได้แล้วผมแม่ถึงร่วงนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนค่ะ เพราะว่าตอนที่คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ฮอร์โมนทั้งเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนจะอยู่ในระดับที่สูงมากๆ โปรเจสเตอโรนค่ะจะเป็นตัวที่ทำให้ผมอยู่ในระยะ anagen phase หรือว่าระยะเจริญเติบโตของผมนานขึ้น เพราะฉะนั้นค่ะตอนที่คุณแม่ตั้งครรภ์โดยเฉพาะไตรมาสที่ 2 แล้วก็ 3 นะคะ จะสังเกตเห็นเลยค่ะว่าผมเนี่ยจะดกดำเงางาม แล้วก็ร่วงน้อยลงมากๆ แต่พอคุณแม่คลอดน้อง ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนจะลดลงอย่างรวดเร็วค่ะ ภายในระยะเวลา 2-4 วันทำให้ระยะของผมเข้าสู่ระยะหลุดร่วง หรือว่าระยะ telogen phase อย่างรวดเร็ว และระยะหลุดร่วงจะใช้เวลาประมาณ 3 เดือนค่ะ ผมถึงจะร่วงออกมาจากหนังศีรษะ และนี่ก็คือคำอธิบายค่ะว่าทำไมคุณแม่หลังคลอดประมาณสัก 3 เดือนผมถึงร่วง ไม่ได้ร่วงเพราะว่าลูกจำหน้าแม่ได้นะคะ แต่ว่าร่วงเพราะว่าฮอร์โมนของเราลดลงอย่างรวดเร็วค่ะ แต่เรื่องของฮอร์โมนยังไม่หมดนะคะ ยังมีตัวอย่างอีกค่ะ นอกจากคุณแม่หลังคลอด การทานยาคุมติดต่อกันเป็นเวลานาน หรือว่าการเปลี่ยนชนิดของยาคุม หรือการเลิกทานยาคุมกำเนิดก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมร่วงจากฮอร์โมนได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนภายในร่างกาย ผมร่วงจากฮอร์โมนยังไม่หมดค่ะ ยังมีอีกนะคะ วัยทองค่ะที่เกิดขึ้นทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชาย สังเกตง่ายๆเลยค่ะช่วงเข้าสู่วัยทอง ผมของคุณผู้หญิงจะบางลงอย่างเห็นได้ชัด และก็ยังมีอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนในร่างกายนะคะก็คือโรคประจำตัวต่างๆอย่างเช่นโรคไทรอยด์เพราะว่าไทรอยด์ก็ถือว่าเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งค่ะไม่ว่าจะเป็นไฮโปไทรอยดิซึมหรือว่าไฮเปอร์ไทรอยดิซึมหรือภาวะที่มีฮอร์โมนที่ผลิตมาจากต่อมไทรอยด์มากหรือน้อยกว่าปกติก็มีโอกาสทำให้ผมร่วงมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะมาต่อกันที่ปัจจัยที่3นั่นก็คือความเครียดค่ะความเครียดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะช่วง2ปีหลังมานี้หลังจากที่โควิด -19 ระบาดเอิงเชื่อค่ะว่าทุกคนนะคะพยายามที่จะปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทีนี้หลายคนค่ะตั้งคำถามนะคะว่าความเครียดทำให้ผมร่วงได้ยังไงเวลาที่เราเครียดนะคะฮอร์โมนตัวหนึ่งค่ะจะสูงขึ้นก็คือฮอร์โมนที่มีชื่อว่าคอร์ติซอลคอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนความเครียดแต่ฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งจะลดลงก็คือฮอร์โมนที่มีชื่อว่า DHEA ซึ่งเป็นฮอร์โมนต่อต้านความเครียดพอฮอร์โมน2ตัวนี้ค่ะเปลี่ยนแปลงการนอนของเราก็จะไม่มีคุณภาพการที่เรามีฮอร์โมนคอร์ติซอลมากขึ้นจะทำให้เราหลับยากขึ้นแต่ว่าพอหลับไปแล้วเราก็หลับลึกได้น้อยลงด้วยค่ะคำแนะนำนะคะจริงๆแล้วผู้หญิงเนี่ยควรจะนอนไม่เกิน4 ทุ่มผู้ชายควรจะนอนไม่เกินเที่ยงคืนเพราะว่ามีผลกับฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อว่า growth hormone growth hormone เป็นฮอร์โมนชะลอความแก่ค่ะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายพอเรานอนไม่ดีเรานอนยากตอนนอนก็หลับไม่ลึกทำให้ฮอร์โมนตัวนี้หลั่งมาน้อยกว่าปกติก็ส่งผลค่ะคือการซ่อมแซมทุกอย่างในร่างกายก็ลดลงทั้งผิวพรรณระบบต่างๆในร่างกายรวมถึงเส้นผมด้วยค่ะปัจจัยที่4ค่ะคือสิ่งแวดล้อมฝุ่นควันแล้วก็ PM 2.5 นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง PM 2.5 เคยมีงานวิจัยทำออกมานะคะว่ามีส่วนทำให้ผมร่วงมากกว่าปกติต่อมาปัจจัยที่5ค่ะก็คือการทำผมความร้อนสารเคมีหรือว่าสำหรับคุณผู้ชายก็อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ตกแต่งเส้นผมค่ะที่ใช้บ่อยๆก็อาจจะทำให้หนังศีรษะแห้งเกิดการระคายเคืองและก็ปัจจัยสุดท้ายค่ะปัจจัยที่6พันธุกรรมค่ะเป็นปัจจัยที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดนะคะพันธุกรรมหรือว่ายีนจะเป็นตัวกำหนดให้เรามีผมตรงหรือผมหยักโศกผมหยิกเส้นผมขนาดใหญ่หรือว่าขนาดเล็กผมร่วงง่ายหรือว่าร่วงยากหรือแม้กระทั่งผมร่วงจากพันธุกรรมที่สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะและทั้งหมดนี้ก็คือ6ปัจจัยค่ะที่ทำให้ผมร่วงมากกว่าปกติที่เอิงรวบรวมเอามาให้นะคะใครที่ตอนนี้กำลังมีอาการผมร่วงอยู่ลองเช็คดูค่ะว่าคุณมี1ใน6ปัจจัยเหล่านี้หรือเปล่าถ้ามีก็พยายามแก้ไขที่ต้นเหตุกันดูนะคะ